สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มาพี่น้องมา
อย่าเว้าแฮง เว้าค่อยๆ บ่อยค่อย เอามา 200 ค่าตัว
โอ้ ขึ้นต้นเมียก็โหดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เมียจ๋าเสียงโหดคำรามเลยขั้นแรก <laughs> เมียจ๋าคำรามครับผม <laughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆ กันมื้อนี้ แกงไอ้อิหยังเกาะแม่ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องนี่แซ่บๆ เอ้ย แกงหน่อไม้เฮา แกงหน่อไม้บ้านเฮา แกล้มกับของหวานพี่น้อง แล้วก็นี่มีผักอิหยังเกาะวะ อันนี้ผักอิหยัง เออ ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงบ้านเฮา อู้ ผักกะแยงบ้านเฮาอีกพี่น้องเอ้ย หายากเด้ในกรุงเทพฯ มาแซ่บนำกันบัดนี้ นี่บรรยากาศคือเก่า นี่กับเมียจ๋ากับคุณแม่ นี่ หน้ายากๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าว เบิ่ง ขนาดกินข้าวเด้นี่ ขาควายขึ้นห้าง คักขนาด โอ้ อันนั้นคุณหนูเว้ยบัดนี้ เอ้า พี่น้อง
15,000
โอ้ย คือได้หน่อยแท้ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน
ไป 20,000 เดียวกันหมด
ไหนวะ
วันวัน
วันไหนวันศุกร์
โอ้ ฮ้อนๆ เลยครับผม
แกงแดง
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
แซ่บตัวแกงหน่อไม้บ้าน
แกงหน่อไม้บ้านนะพี่น้อง บ่แซ่บไปดอก เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บพี่น้อง คุณแม่เฮ็ด
แซ่บแซ่บว่าแซ่บ
เออ แซ่บบ่แซ่บว่าแซ่บ
โอ้ ทอดปลาแห้ง
กล่องไอ้ อันนี้เป็นไอ้หน่อไม้อันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแหนงมันแหม นี่ โอ้ย แซ่บๆ เลยมื้อนี้
ก็ถ่ายของตะเกียบนะ
เอาแหนงมา
ถ่ายคนอื่น
เอาแหนงมาแกะมันแซ่บกว่าแหนงมา
เริ่มขึ้นเสียงอีกแล้ว ถ่ายก็บ่ได้ โอ้ย โอ้ ยากกันเมียนี่
ค่อย
ๆ ฮะ ยังก่อน
บอกค่อย
ๆ บอกค่อยๆ โอ้ย เมียก็เลย มีแต่บอกค่อยๆ ได้ยิน
บ่ขาใส่แซ่บด้วย
รบกวนคนอื่น
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
บ่ขาเป็นยังไง
เว้าแฮงบ่ได้ เบิ่งตาเพิ่นใส่ใส่แล้ว